มีคำถามหนึ่งที่เอ่อเหมือนเป็นตำนานของประวัติศาสตร์ไทยเลยนะคะ คือคำถามที่ว่าจริงหรือเปล่าที่ประเทศไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใคร พอได้ยินประโยคนี้ทีไรนะ ภาพในหัวมันแวบขึ้นมาทันทีเลย โดยเฉพาะภาพจำจากค่ายลูกเสือค่ะ รอบกองไฟที่มีครูฝึกถือแผนที่ไม้แล้วก็หักหักออกทีละชิ้นชิ้นๆพร้อมกับเสียงเพลงปลุกใจบอกว่าเราเสียดินแดนตรงนั้นตรงนี้ไปเป็นภาพที่อืมฝังใจมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
เป็นภาพจำที่ทรงพลังมากจริง ๆ ครับ ซึ่งภาพนั้นมันก็เล่าเรื่องส่วนหนึ่งแต่ แต่ก็อาจจะยังไม่ได้เล่าทั้งหมด วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเบื้องหลังคำกล่าวนี้กันแบบรอบด้านเลยครับ โดยอาศัยข้อมูลจากแหล่งข้อมูล สอง ชิ้นที่น่าสนใจมาก เพราะว่ามองคนละช่วงเวลาคนละมิติกันเลย ชิ้นแรกคือพอดแคสต์โลกวิวัฒน์ที่จะพาเราย้อนกลับไปยุคล่าอาณานิคมแบบถึงแก่นเลย ส่วนอีกชิ้นคือ หนังสือพระราชาผู้ทรงธรรม ที่ประมวลพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งจะทำให้เราเห็นภาพต่อในยุคที่โลกเปลี่ยนไปแล้วครับ
โอ้โห น่าสนใจมากค่ะ เหมือนเรากำลังจะเชื่อมจุดต่อระหว่างอดีตกับปัจจุบันเลย งั้นเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ ไปสำรวจกันว่ากลยุทธ์ที่ทำให้สยามเอาตัวรอดจากยุคจักรวรรดินิยมได้เนี่ย มันมีหน้าตาเป็นยังไง แล้ว ดี เอ็น เอ ทางความคิดพวกนั้น มันถูกส่งต่อหรือว่าปรับเปลี่ยนไปแบบไหน เพื่อรับมือกับความท้าทายในโลกยุคใหม่ เอาละค่ะ เรามาเริ่มแกะรอยประวัติศาสตร์บทนี้กันเลยดีกว่า คิดว่าเราต้องปูพื้นกันก่อนเลยนะคะ เพราะคำว่ายุคล่าอาณานิคมเนี่ยมันฟังดูยิ่งใหญ่แล้วก็ไกลตัว แต่ในทางปฏิบัติแล้วมันคืออะไรกันแน่คะ ในพอดแคสต์โลกวิวัฒน์เขาอธิบายบริบทของศตวรรษที่ สิบเก้า ไว้น่าสนใจมากเลย
ใช่ครับ เขาชี้ให้เห็นเลยว่าต้นตอของมันมาจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุโรป คือพอเจมส์วัตต์สร้างเครื่องจักรไอน้ำได้สำเร็จ มันก็เปลี่ยนโลกไปเลยครับ ชาติตะวันตก โดยเฉพาะอังกฤษกับฝรั่งเศส กลายเป็นโรงงานอุตสาหกรรมขนาดยักษ์ที่ แบบว่าหิวกระหายวัตถุดิบยังไม่มีที่สิ้นสุด ทั้งฝ้าย ยางพารา ดีบุก แล้วพอผลิตสินค้าออกมาได้เยอะๆ ก็ต้องการตลาดใหม่ๆ แถมยังต้องการแรงงานราคาถูกอีก เป้าหมายทั้งหมดนี้เลยพุ่งตรงมาที่เอเชียกับแอฟริกาครับ
พูดง่ายๆก็คือ ไม่ใช่แค่เรื่องการขยายอำนาจทางการทหาร แต่เป็นเรื่องเศรษฐกิจปากท้องของชาติมหาอำนาจล้วนๆเลย แล้วสถานการณ์ของสยามตอนนั้นเป็นยังไงคะ ถ้ามองภาพรวมในภูมิภาค
เรียกว่าอยู่ในภาวะหลังพิงฝาเลยครับ ถ้าเรากางแผนที่ดูนะ ตอนนั้นเพื่อนบ้านเราโดนรวบไปหมดแล้ว ทางตะวันตก อังกฤษยึดอินเดียทั้งหมด แล้วก็ผนวกพม่าเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิ ส่วนทางตะวันออก ฝรั่งเศสก็เข้ายึดเวียดนาม กัมพูชาแล้วก็ลาว รวมกันเป็นอินโดจีนของฝรั่งเศส สยามเลยกลายเป็นเหมือนอืมชิ้นเนื้อที่คั่นกลางระหว่างเสือสองตัวเลยครับ
โห นึกภาพตามแล้วอึดอัดเลยนะคะ เหมือนเราเป็นบ้านหลังสุดท้ายในซอยที่ยังไม่โดนบริษัทยักษ์ใหญ่สองเจ้ากว้านซื้อไป แล้วผลกระทบที่มันกระแทกเข้ามาที่ประตูบ้านเราตรงๆเลยคืออะไรคะ
คือการถูกบีบได้ทำสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมครับ กรณีที่คลาสสิกที่สุดเลยก็คือ สนธิสัญญาเบลริงที่ทำกับอังกฤษในปี สองสามเก้าแปด ซึ่งมันเปลี่ยนโครงสร้างของประเทศเราไปเลย ประเด็นใหญ่ใจความเลยนะ คือการสูญเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขต
คำนี้ได้ยินบ่อยมากเลยค่ะ แต่หลายคนอาจจะยังไม่เห็นภาพชัดเจนนัก มันหมายความว่ายังไงคะในทางปฏิบัติ สมมุติว่าเอ่อพ่อค้าชาวอังกฤษเข้ามาทำผิดกฎหมายในสยามนี่จะเกิดอะไรขึ้น
สถานการณ์ก็คือ ถ้าคนในบังคับของอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นคนอังกฤษเอง หรือคนที่อังกฤษให้ความคุ้มครองเนี่ย ถ้ามาก่อคดีในสยาม เขาไม่ต้องขึ้นศาลไทยครับ แต่จะถูกตัดสินโดยศาลกงสุลของอังกฤษเอง ซึ่งแน่นอนว่าก็มักจะเข้าข้างคนของตัวเอง อำนาจอธิปไตยทางศาลของเราหายไปทันทีเลย นอกจากนั้นนะ เรายังถูกบังคับให้เปิดการค้าเสรี ยกเลิกภาษีปากเรือที่เคยเป็นรายได้หลัก และยังต้องยอมให้ส่งออกสินค้าที่เคยควบคุมอย่างข้าวกับไม้สักด้วยครับ
โห ฟังดูแล้วมันคือการเสียอำนาจอธิปไตยไปแล้วครึ่งหนึ่งเลยนะ ทั้งอำนาจศาล อำนาจควบคุมเศรษฐกิจ แล้วในสถานการณ์ที่บีบคั้นขนาดนี้ สยามในสมัยรัชกาลที่ ห้า ท่านเลือกรับมือกับมันยังไงคะ
นี่คือจุดที่น่าทึ่งมากครับ เพราะแทนที่จะยอมจำนนหรือสู้แบบหัวชนฝา เราเลือกที่จะปฏิรูปตัวเองครั้งใหญ่เพื่อให้รอด ซึ่งเป็นการปรับตัวในหลายมิติมากๆ อย่างแรกที่เห็นชัดๆ เลยก็คือการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรม เช่น การยกเลิกประเพณีหมอบกราบ เปลี่ยนเป็นการยืนถวายบังคมแบบตะวันตก การปฏิรูปการแต่งกาย การสร้างรถไฟ แต่สิ่งที่สำคัญและเป็นรากฐานที่สุด คือสิ่งที่พอดแคสต์เขาเรียกว่าการสร้างชาติจากแผนที่ครับ
การสร้างชาติจากแผนที่คำนี้เท่มากเลยค่ะ ขยายความหน่อยได้ไหมคะ มันต่างจากแนวคิดเรื่องเขตแดนที่เรามีอยู่เดิมยังไง
ครับ สมัยก่อนเนี่ยรัฐในอุษาคเนย์เราไม่ได้มีเส้นเขตแดนที่ขีดไว้ชัดเจนเป๊ะๆแบบทุกวันนี้ แนวคิดของเราเป็นแบบปริมณฑลแห่งอำนาจ หรือ Mandala System ลองนึกภาพเหมือนเราจุดเทียนสองเล่มไว้ใกล้ๆกัน รัศมีแสงของเล่มที่สว่างกว่าก็จะซ้อนทับเล่มที่ริบหรี่กว่า อำนาจก็แบบนั้นแหละครับ เมืองที่อยู่ไกลออกไปก็ส่งเครื่องราชบรรณาการให้หลายเจ้าได้ ไม่ได้ขึ้นกับใครคนเดียว แต่พอตะวันตกเข้ามาเขาไม่เข้าใจคอนเซปต์นี้ เขาต้องการเส้นที่ขีดบนแผนที่ชัดๆว่านี่ดินแดนของฉัน นั่นของเธอ รัชกาลที่ ห้า จึงตรงต้องปฏิรูปแนวคิดนี้ใหม่หมดเลย มีการตั้งกรมแผนที่ แล้วก็เริ่มปักปันเขตแดนแบบรัฐชาติสมัยใหม่เป็นครั้งแรกครับ
อ๋อ เหมือนกับว่าเราต้องเรียนรู้ที่จะพูดภาษาของแผนที่ ซึ่งเป็นภาษาสากลของมหาอำนาจ เพื่อที่จะเจรจากับเขาได้นั่นเอง แต่ถึงจะพยายามปรับตัวแค่ไหน การปะทะก็ยังเกิดขึ้นอยู่ดีใช่ไหมคะ โดยเฉพาะเหตุการณ์สำคัญอย่างรศหนึ่งหนึ่งสอง
ใช่ครับ เหตุการณ์วิกฤตการณ์รศหนึ่งหนึ่งสอง ในปี สอง
สี่สามหก คือบททดสอบที่หนักหน่วงที่สุด ฝรั่งเศสส่งเรือรบสองลำ ฝ่าป้อมปืนของเราเข้ามาถึงกรุงเทพเลย แล้วยื่นคำขาดให้เราจ่ายค่าปฏิกรรมสงคราม สอง ล้านแฟรงค์ แล้วก็ที่เจ็บปวดที่สุดคือ ต้องยกดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงทั้งหมด ซึ่งก็คือพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศลาวในปัจจุบัน ให้ฝรั่งเศสไปครับ
นี่คือจุดที่ยุทธศาสตร์ยอมงอไม่ยอมหักถูกนำมาใช้ใช่ไหมคะ แต่ก็อดสงสัยไม่ได้นะคะว่า ในมุมของคนยุคนั้น หรือแม้แต่นักประวัติศาสตร์บางส่วนอาจจะมองว่านี่คือการยอมแพ้หรือเปล่า ทำไมเราไม่สู้เหมือนพม่าที่รบกับอังกฤษถึง สาม ครั้ง
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ แล้วก็น่าจะมีการถกเถียงกันในราชสำนักสยามตอนนั้นเหมือนกัน แต่ถ้าเราวิเคราะห์จากมุมของพอดแคสต์นะ เขาชี้ให้เห็นว่าการตัดสินใจครั้งนี้เกิดจากการประเมินสถานการณ์อย่างรอบด้านแล้ว คือการตั้งอาณานิคมเนี่ยมันมีต้นทุนที่สูงมาก ทั้งกำลังทหารทั้งงบประมาณ ถ้าสยามเลือกสู้แบบแตกหักเหมือนพม่า ผลลัพธ์ก็อาจจะเหมือนกัน คือเสียเอกราชทั้งหมด แต่การที่เราเลือกเจรจา ยอมเสียดินแดนส่วนนอกเพื่อรักษาส่วนที่เป็นหัวใจของประเทศเอาไว้ มันทำให้มหาอำนาจมองว่าเอ่อการยึดสยามโดยตรงอาจจะไม่คุ้มค่าเท่ากับการปล่อยให้เป็นรัฐกันชน การยอมของเราในครั้งนั้น จึงไม่ใช่การยอมแพ้ครับ แต่เป็นยุทธศาสตร์เพื่อความอยู่รอดที่ชาญฉลาดอย่างยิ่ง
เข้าใจเลยค่ะ เป็นการคำนวณต้นทุนผลประโยชน์ที่เจ็บปวดแต่จำเป็น แล้วการเสด็จประพาสยุโรปของรัชกาลที่ ห้า ล่ะคะ หลายคนมองว่านี่คือไพ่ใบสำคัญที่ช่วยพลิกเกม มันช่วยได้จริงในทางปฏิบัติ หรือเป็นแค่เรื่องภาพลักษณ์คะ
เป็นทั้งสองอย่างเลยครับ ในพระราชหัตถเลขาของท่านเอง ท่านทรงบันทึกไว้ด้วยความขมขื่นนะว่า ลึกๆแล้วหวังพึ่งใครไม่ได้เลย เพราะทุกชาติก็เล่นเกมการเมืองเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง แต่การเสด็จก็ไม่สูญเปล่าครับ ในแง่ภาพลักษณ์มันคือการประกาศให้โลกตะวันตกเห็นว่าสยามไม่ใช่รัฐป่าเถื่อน แต่เป็นชาติอารยะ มีกษัตริย์ที่ทัดเทียมนานาชาติ เป็นการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ แต่ที่สำคัญกว่านั้น และเป็นสิ่งที่พอดแคสต์เน้นย้ำคือวิสัยทัศน์ในการพัฒนาคนครับ ท่านมีพระราชดำรัสที่เฉียบคมมากว่า ส่งลูกไปเรียนไม่ได้ให้ไปเรียนเป็นฝรั่ง แต่เพื่อให้เป็นคนไทยที่มีความรู้เท่าเทียมฝรั่ง
โอ้โห ประโยคนี้คมคายมากเลยค่ะ มันไม่ใช่การยอมกลืนไปกับวัฒนธรรมเขา แต่คือการหยิบยืมเครื่องมือ องค์ความรู้ของเขา มาเพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับความเป็นไทยของเราเอง เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันจากภายในที่มองการไกลจริง ๆ
ถูกต้องครับ มันคือการวางรากฐานการพัฒนาประเทศในระยะยาว ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
แนวคิดเรื่องการสร้างความแข็งแกร่งจากภายใน เพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากภายนอกเนี่ย ทรงพลังมากนะคะ ซึ่งมันทำให้คิดต่อไปได้ว่า พอเวลาผ่านไป ภัยคุกคามมันเปลี่ยนรูปแบบไปจากเรือปืน มาเป็นสงครามเย็น ความขัดแย้งทางอุดมการณ์หรือความท้าทายทางเศรษฐกิจในยุคของรัชกาลที่ เก้า หลักการพื้นฐานพวกนี้ยังใช้ได้อยู่ไหมคะ ตรงนี้เองที่หนังสือพระราชาผู้ทรงธรรมจะเข้ามาให้คำตอบกับเราใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ และเมื่อเราเชื่อมสองยุคนี้เข้าด้วยกันนะ จะเห็นความต่อเนื่องทางความคิดที่น่าทึ่งมาก ประเด็นแรกคือการยกระดับปรัชญาการนำพาประเทศ จากที่พอดแคสต์สรุปว่า สยามรอดมาได้เพราะอยู่เป็น ซึ่งคือมันอาจจะฟังดูเป็นเรื่องของแท็กติก หรือชั้นเชิงทางการทูต พอมาถึงยุคใหม่ แนวคิดนี้ถูกยกระดับให้สูงส่งขึ้น กลายเป็นพระปฐมบรมราชโองการที่ว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
ชอบการวิวัฒนาการนี้นะคะคำว่าอยู่เป็นมันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นแท็กติกเพื่อความอยู่รอด แต่การครองแผ่นดินโดยธรรมมันคือการวางเข็มทิศทางศีลธรรม เป็นยุทธศาสตร์ระยะยาวที่สร้างความชอบธรรมให้ประเทศ มีความเป็นหลักการมากกว่ากลยุทธ์ค่ะ
ถูกต้องครับ มันคือการเปลี่ยนจากโหมดเอาตัวรอด มาสู่โหมดสร้างความเจริญที่ยั่งยืน โดยยึดหลักความถูกต้องดีงามเป็นแกนกลาง แล้วถ้าเรามองต่อไปในแง่ของการสร้างความเป็นปึกแผ่นภายในนะ ในหนังสือจะรวบรวมพระราชดำรัสที่เน้นย้ำเรื่องความสามัคคีของคนในชาติไว้อย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะในยามวิกฤต และการตระหนักถึงคุณค่าของเอกลักษณ์และประวัติศาสตร์ชาติไทยครับ
อืม มันเหมือนเป็นเวอร์ชั่นอัปเดตของการสร้างชาติจากแผนที่เลยนะคะ ในศตวรรษที่ สิบเก้า ภัยคุกคามคือการรุกรานทางกายภาพ เราเลยต้องสร้างพรมแดนทางภูมิศาสตร์ที่ชัดเจน แต่ในศตวรรษที่ ยี่สิบ ภัยคุกคามมันเป็นเรื่องอุดมการณ์ที่อาจสร้างความแตกแยกภายใน เราเลยต้องหันมาสร้างพรมแดนทางความคิดและจิตใจ ให้คนในชาติรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกัน
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ และความต่อเนื่องมันไม่ได้หยุดแค่นั้นนะ ในเรื่องการปฏิรูปประเทศให้ทันสมัยก็เช่นกัน จากการสร้างรถไฟไปรษณีย์ในสมัยรัชกาลที่ ห้า พอมาในยุคใหม่ เราจะเห็นโครงการในพระราชดำริมากมาย ที่มุ่งเน้นการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่ง ทั้งการชลประทาน การวิจัยพันธุ์พืช การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม การสาธารณสุขในพื้นที่ห่างไกล มันคือการสืบสานเจตนารมณ์ในการสร้างความแข็งแกร่งจากรากฐานให้ทันโลกอยู่เสมอครับ
แล้วในด้านการต่างประเทศล่ะคะ จากการทูตแบบโลดโผนที่ต้องคอยถ่วงดุลอำนาจระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศส พอมาถึงยุคที่มีกติกา มีเวทีระหว่างประเทศอย่างสหประชาชาติ แนวทางของเราเปลี่ยนไปยังไง
มันคือการวิวัฒนาการไปสู่การต่างประเทศที่สมดุลในบริบทใหม่ครับ จากพระราชดำรัสต่างๆ จะเห็นแนวทางที่ชัดเจนในการส่งเสริมสัมพันธไมตรีกับทุกประเทศ โดยไม่เลือกข้างอย่างสุดโต่ง และการยึดมั่นในหลักการของกฎบัตรสหประชาชาติ ซึ่งก็คือวิเทโสบายทางการทูตที่ยังคงหัวใจของการสร้างสมดุลอำนาจแบบในอดีต แต่ปรับรูปแบบให้เข้ากับกติกาของโลกสมัยใหม่ครับ
พอเรานำภาพจากทั้งสองยุคมาวางซ้อนกันแบบนี้แล้ว มันชัดเจนมากเลยนะคะว่าแก่นของมันคืออะไร แล้วถ้าอย่างนั้นเราจะสรุปบทเรียนจากประวัติศาสตร์ทั้งหมดนี้ว่าอย่างไรดีคะ มันเป็นแค่เรื่องราวให้เราภาคภูมิใจว่าเราไม่เคยเสียเอกราชอย่างสมบูรณ์ หรือว่ามันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น
มีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นมากครับ ถ้าเรากลั่นแก่นความคิดจากแหล่งข้อมูลทั้งสองชิ้นออกมานะ จากพอดแคสต์บทเรียนที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่การที่เราชนะใคร แต่คือการที่เราเรียนรู้ที่จะปรับตัวและยืดหยุ่นอย่างมีสติ การที่ไทยเป็นชาติเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่ตกเป็นอาณานิคมอย่างเป็นทางการ ไม่ใช่เพราะเรามีกองทัพที่แข็งแกร่งกว่า แต่เป็นเพราะความสามารถทางการทูตและการประเมินสถานการณ์ที่เฉียบขาดครับ
คือเรียนรู้ที่จะอ่อนแต่ไม่อ่อนแอ เรียนรู้ที่จะโค้งงอตามลมพายุเพื่อไม่ให้ต้นไม้ทั้งต้นต้องหักโค่นลงมา
ถูกต้องเลยครับ และพอเรามาดูข้อมูลจากหนังสือพระราชดำรัส เราจะได้ปรัชญาที่เป็นนามธรรมและลึกซึ้งขึ้นไปอีกขั้น ซึ่งเป็นคุณธรรมสำคัญสำหรับการบริหารบ้านเมือง และอาจปรับใช้กับชีวิตได้ด้วย นั่นคือ สาม สิ่งสำคัญครับ หนึ่ง คือความรับผิดชอบ ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงให้นิยามไว้อย่างน่าสนใจมากว่า คือการรู้ว่าอะไรผิดเพื่อที่จะได้แก้ไข และรู้อะไรถูกเพื่อที่จะได้ทำต่อไป สอง คือความเพียร คือความอดทนในการทำความดี แม้จะยังไม่เห็นผลในทันที และ สาม คือการปฏิบัติหน้าที่โดยปราศจากอคติ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้นำในการนำพาองค์กรหรือประเทศให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้
นิยามของความรับผิดชอบนี่น่าทึ่งมากเลยค่ะ มันไม่ใช่การหาคนผิด หรือการกล่าวโทษ แต่เป็นการมองไปข้างหน้าอย่างมีสติ เป็นการประเมินสถานการณ์ตามจริง เพื่อหาทางออกที่ดีที่สุด สุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็บอกเราว่า การที่ไทยรอดพ้นจากการเป็นเมืองขึ้นอย่างเป็นทางการมาได้ แม้ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวด แต่มันก็เป็นผลมาจากยุทธศาสตร์ที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ทั้งความยืดหยุ่นทางการทูตและการยืนหยัดในหลักการที่จะสร้างความแข็งแกร่งจากภายใน ซึ่งเป็นแนวทางที่ยังคงถูกปรับใช้มาจนถึงปัจจุบันค่ะ การเดินทางผ่านประวัติศาสตร์สยามตั้งแต่ยุคล่าอาณานิคมจนถึงยุคโลกาภิวัตน์ในวันนี้ทำให้เราเห็นสายธารทางความคิดที่ไม่เคยขาดตอนจริง ๆ นะคะ ในการนำพาประเทศให้รอดพ้นจากภัยคุกคามและก้าวไปข้างหน้า จากยุทธศาสตร์เพื่อความอยู่รอดในวันวาน สู่ปรัชญาการพัฒนาที่ยั่งยืนในวันนี้
ครับ และก่อนจะจบการสนทนาในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดให้ผู้ฟังได้นำกลับไปขบคิดต่อว่า ในโลกยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความท้าทายรูปแบบใหม่ๆ ทั้งความขัดแย้งทางความคิด แรงกดดันทางเศรษฐกิจ และความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดด หลักการยอมงอไม่ยอมหัก และการยึดมั่นในความถูกต้องและคุณธรรม จะสามารถนำมาปรับใช้ในระดับองค์กร หรือแม้กระทั่งในชีวิตส่วนตัวของแต่ละคน เพื่อนำทางให้เราผ่านช่วงเวลาแห่งความผันผวนเหล่านี้ไปได้อย่างไร